สวัสดีค่ะ พบกับพี่จินนี่อีกแล้วนะคะ ในช่องจินนี่พาเพลินจ้า มื้อนี้พี่จินนี่จะมาเล่าเรื่อง ว่าพี่จินนี่เอาหมูน้อยมาเลี้ยงเนาะค่ะ หมูขาหักที่ฟาร์มของพี่จินนี่เอง เอามาเลี้ยงที่บ้านเนาะค่ะ ก็มีคลิปความน่ารักของหมูน้อยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้า ขาของหมูน้อยก็ตอนนี้ก็คือแข็งแรงขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็ขาหักสามขาเลยเนาะจ้า ตอนนี้กำลังหัดพยายามให้เขาลุกขึ้นเองเนาะจ้า อันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอที่ให้แกหัดพยายามลุกขึ้นเองจ้า สาเหตุที่ขาหักเนาะค่ะ คือตอนคลอดออกมาแม่ทับเนาะค่ะ แม่เหยียบก็เลยเฮ็ดให้ขาหักจ้า ก็ช่วงนี้พี่จินนี่ก็ช่วยพยุงขึ้นเนาะค่ะ คือลุกเองบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะค่ะ พี่จินนี่ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้บ้าน มาอนุบาลอยู่บ้านเนาะค่ะ บัดนี้เกิดความผูกพันจ้า ติดคนแล้วตอนนี้ก็ให้กินนมขวดนมป๋องเนาะค่ะ ปวดปวดหิวหิวหิว
ไม่มีโอ้ อะไร
กินนมกินนมเดี๋ยวเดี๋ยวล้างขวดกัน เดี๋ยวล้างขวดนมก่อนนะล้างขวดนมก่อนนะนะอ่ะก็สนใจละสนใจละเดี๋ยวล้างขวดก่อนล้างขวดก่อนเดี๋ยวขี้แตกเดี๋ยวขี้แตกเดี๋ยวขี้แตกมานี่มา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 
แหมถึงแลนตอนนี้จะไม่ตามหลังนะแลนหลัง
หิวหิวหิวจ้าแม่หิวจ้าแม่อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะไปซิป่าบ่ได้จ้าตัวองป่าบ่กินฮอตเบ็ดเลย
เพราะว่า ไปก่อนดีกว่า
อู้มันฮ้อนแดดมันฮ้อนอิ่มแล้ว
มันบ่มีแน่ กินอีกไหม
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะเนี่ยตุ๊กตาหนูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะไหนหนูจะไปไหนเอามาพี่มามาตามมาเร็ว ติ้ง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  เอาเข้าที่นอน เอานอนเลย คุณนี้เพิ่น ต้องให้มาผ้านอนพร้อมเด้เดี๋ยวนี้โย ต้องมาส่งหนูเข้านอนด้วยนะเพิ่นว่า มานี่ หมูนี่ จะสร้างคาด รับแม่บานนี่เอานอนละรับเด้อ ห้ามกวน แม่ทำงานบ้านเข้าใจบ่ รับ มาดูนี่ต้องมาส่งเขานอน ที่ของหนูเนี่ย อืมนอนน้ำกัน อยู่นั่นละ ห้ามกวนนะที่นี่นะห้ามกวนนะ